เอาครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมสำหรับมื้อนี้เนาะ มาส่งเขากับพ่อแม่พี่น้องปองปายนะครับทางจังหวัดขอนแก่นครับอยู่ที่บ้านศิลาครับ
ศิลา
เทศบาลเมืองศิลาจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะเอาครับสำหรับมื้อนี้
อืมมะลิ
มาส่งเขานะครับ มะลิดำนะครับกข83นะครับผมเพิ่นบอกว่าเขานี่เป็นธัญโอสถนะครับผมเป็นข้าวเป็นยาครับต้องเข้าสายพันธุ์นี่ครับมะลิดำเนาะ
มะลิดำ
ซึ่งวันนี้นะครับมาส่งข้าวให้กับท่านคุณครูสุวพรครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับผม คุณครูสอนโรงเรียนไหนครับ
แก่นนครค่ะ
แก่นนครวิทยาลัยจังหวัดขอนแก่นเนาะ
ค่ะ
เอาครับสำหรับมื้อนี้นะครับมาส่งข้าวเพิ่นนะครับสำหรับมะลิดำของเรานะครับทั้งหมด3กระสอบน้ำกันครับผมนี่เนาะ ผลปรากฏว่าอยากให้พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันชัดๆครับซึ่งตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงแลงครับเบิ่งอาจสิบ่ชัดเพราะวันไหนแต่ว่า เบิ่ง
สวยค่ะสวย
ลักษณะของเม็ดข้าวครับเดี๋ยวท่านคุณครูพ่อนฝ้ายขึ้นให้พี่น้องเบิ่ง กันนะครับผมเป็นจังไดแน่ครับผมนี่เนาะ สำหรับเมล็ดข้าวของเรานะครับทำการคัดเมล็ดอย่างดีนะครับนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับนี่งามคักปันยังครับผมนี่สำหรับมะลิดำนะครับ หรือว่าหนองคาย62ของเรานะครับผมนี่เนาะ นี่ครับ เพิ่นกะสั่งมา3กระสอบนะครับเดี๋ยวส่วนรายละเอียดต่างๆของการเพาะปลูกนะครับหรือว่าของความคืบหน้าต่างๆสิเป็นจังได เดี๋ยวหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับก็สิมารีวิวให้พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันเนาะ เอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจ อยากจะได้ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับมะลิดำนะครับหรือว่ากข83นะครับ ก็สามารถประสานมาได้เด้อครับผมที่3หมายเลขโทรศัพท์นี่ครับที่พ่อแม่พี่น้องปองปายเห็นกันอยู่นี่เนาะ เอาส่วนรายละเอียดต่างๆสิเป็นอย่างไรนะครับ เราก็จังมาติดตามอีกเทื่อนึงนะครับผมเอาที่นี่ครับแฮปปี้การเกษตรครับพี่น้องครับผม